สวัสดีจ้า วันนี้แม่หญิงเลิกงานมา หิว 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 หิวปานเสือหิว ทำอะไรกินดีล่ะ นี่ค่ะ เมี่ยงสามสหาย มีกุ้งลวก มีปลาแมคเคอเรลรมควันค่ะ เราก็เอาปลามา ด้วยความที่ปลามันตัวใหญ่เนาะ เราก็หั่นครึ่ง กินครึ่งเดียวก่อน ปลานี่เขาจะแช่เย็นมานะคะ ก่อนที่เราจะเอามารับประทาน ก็จะไปอุ่นร้อนสักนิดนึง ป้าก็จะใช้หม้ออบลมร้อน ในการอุ่นเขานะคะ ใช้เวลาแค่ 3 นาที ไฟ 180 องศา กดไปที่เมนูปลาค่ะ เสร็จแล้วก็ปรับเวลา แค่ 3 นาทีพอนะคะ เสร็จออกมาแล้ว วันนี้จะมีกุ้งลวก มีปลาแมคเคอเรลรมควัน แล้วก็มีปูอัด น้ำจิ้มสุดติ่งกระดิ่งจริงๆ ค่ะ อันนี้น้ำอุ่นนะคะ เอาไว้แช่แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามของเรา ทีนี้เวลารับประทานนะคะ เราก็เอาแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามเนี่ย เอามาตัดครึ่ง แล้วก็แช่ในน้ำให้เขานิ่ม พอเขานิ่มแบบนี้แล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วก็วางลงบนจาน แผ่เขาออก อันนี้ใช้มือเดียวนี่มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยเนี่ย ดูสิเนี่ย หยิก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 เท่าไหร่ก็เลยต้องวาง แล้วก็ใช้สองมือในการแผ่ แล้วเราก็ใส่ผักลงไปตามชอบเลยค่ะ วันนี้แม่หญิงใช้เป็นผักสลัดรวมนะคะ แล้วก็จะมีขิง มีหอมแดง แล้วก็จะมีแตงกวา วางด้วยกุ้ง แล้วก็น้ำจิ้ม วันนี้น้ำจิ้มอร่อยมาก มากกว่าไก่ล้านตัวเลยค่ะ เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด ครบรส แล้วก็ห่อห่อห่อม้วนม้วนม้วนเข้าแบบนี้ค่ะ ทำมือเดียวมันก็ไม่สะดวกแบบนี้แหละ มันพับมามันก็ไม่สวย แล้วก็มัมเลยค่ะ มัมมัมมัม